สวัสดีค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหานะคะขนตาสั้นนะคะขนตาสั้นแล้วอยากนะคะมีขนตาที่ยาวนะคะหรือใครที่คิ้วบางนะคะอยากจะมีคิ้วที่หนาที่ดกนะคะนี่นะคะวันนี้นะคะพี่จิ๊กนะคะมีเซรั่มนะคะ hair tonic นะคะตัวนี้นะคะเพียงแค่เรานะคะ นี่นะคะ ป้ายนะคะ ไปบนนะคะ ขนตานะคะมันจะช่วยเร่งการงอกนะคะมันจะช่วยเร่งให้ขนตายาวขนตาหนาขนตาเป็นแพนะคะแล้วเขานะคะ ก็ไม่แสบด้วยนะไม่มีอาการแพ้ใดๆเลยนะคะไม่มีอาการแพ้ใดๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะขวดบิ๊กบึ้มแบบนี้นะคะใช้ได้เป็นปีนะคะเพราะว่าอะไรอย่างสำหรับพี่จิ๊กนะคะพี่จิ๊กใช้เฉพาะขนตาเนาะเพราะว่าขนคิ้วก็มีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่คิ้วบางๆนะคะคิ้วนะคะอยากจะมีคิ้วที่เข้มอยากจะมีขนคิ้วที่มันดกนะคะสามารถนำมาทาได้หรือแม้แต่ใครที่หัวล้านหัวโล้นผมบางมากๆก็สามารถใช้เซรั่มตัวนี้นะคะไปทานะคะ บริเวณที่นะคะเราต้องการเร่งการงอกนะคะเขาจะช่วยเร่งการงอกของผมนะคะได้อย่างนะคะโอ้โหมีประสิทธิภาพมากๆรีวิวก็เยอะมากๆนะคะถ้าใครนะคะอยากจะมีขนตายาวงอนอยากจะมีคิ้วที่ดกดำอยากจะมีผมที่งอกออกมาใหม่นะคะพี่จิ๊กแนะนำเลยนะคะเซรั่ม hair tonic พี่ยักษ์เขียวขวดบิ๊กเบิ้มขวดนี้